ทุกคนน่าจะหลายคนน่าจะพลาดนะครับวิทยาลัยการปกครองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจะอยู่ที่
ผมจะไม่พูดมากทุกท่านคงจะรู้อยู่แล้วมาถึงจุดนี้นะครับ ปีนั้นผมก็ทำมาดีนะครับข้าวโครงการถูกมู่วานกันนี้ แต่ผมจะทำมากกว่านี้นิดนึง ผมจะประกวด ตอนแรกก็จะประกวดเป็นหมู่บ้านนะผมจะประกวดแกนนำก่อนคือกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแล้วก็สมาชิกอบตมาด้วยแต่ถึงได้เห็นฐานหน้าตาของไส้ของแพรวก็คิดว่าทุกฐานนี้นะครับที่บ้านเนี่ย โดยเฉพาะแกนนำต่างไร่ น่าจะพร้อมเพรียงนะครับ พร้อมเพรียงทาง ทฤษฎีและพร้อมเพรียงทางปฏิบัติ ซึ่งโครงการนี้นะครับที่ท่าน คิดเป็นแกนนำคิดมาเป็นโครงการ ปักปลอดสารพิษเนี่ยผมว่าเป็นโครงการที่ดีแต่ คิดแล้วไม่ใช่แกนนำทำคนเดียวคือท่านทำคนเดียวตอนเย็นๆเช้าๆก่อนไปโรงเรียนหรือกลับจากโรงเรียน ให้ลูกหลานของท่านช่วยรดต้นน้ำมั่งไปเล่มั่งว่า พักมันรอดเลยยังปุ๋ยใส่เลยยังน้ำรดเลยยังมันที่ตายเลยยัง แต่ก็คว้าไว้สักนิดนึงครับว่าสถาบันครอบครัวเมื่อที่ผู้ใหญ่พูดแล้วนะครับ เป็นสถาบันที่ ดังเดิมเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เกิดมาจากสถาบันครอบครัว ถ้าสถาบันครอบครัวดีมีความรักมีความอบอุ่น ให้กันมีการพูดกันพูดคุยซึ่งกันและกัน พอบานครับ
กับแกนนำครอบครัวแล้วก็ในการร่างการจัดสวัสดิการสังคมให้กับกลุ่มเป้าหมาย ในส่วนของศูนย์พัฒนาสังคมและนิคมสร้างตนเองก็จะมีแบบสำรวจครัวเรือนนะคะ เป็นแบบสำรวจครัวเรือนเพื่อการจัดสวัสดิการสังคม ในด้านการรวมกลุ่มรวมทุนประกอบอาชีพ ก็จะซ่อนใส่วิธีนี้หลังจากโครงการในครอบครัวถ้าได้รับออกพักปลูกผักปลอดสารพิษแล้วก็มีโครงการก่อตั้งแผนโดยการสำรวจข้อมูลตรงนี้ ในการจัดครัวเรือนว่าใครต้องการในคนประกอบอาชีพ
ฉัน จับได้ไหม เอาพร้อมนะพร้อมนะ หนึ่งสองสามมากลางวันเธอนัดฉันมากลางคืน อย่าพิษนะอย่าพิษนะ มากลางคืนเธอนัดฉันมากลางวัน จีทุ่งทุ่งจีทุ่งทุ่ง มากลางวันเธอนัดฉันมากลางวัน มากลางวันเธอนัดฉันมากลางวัน มากลางวันเธอนัดฉันมากลางคืนสองสามมากลางวันเธอนัดฉันมากลางคืน มากลางคืนเธอนัดฉันมากลางวัน เอาถูกให้ก็เอาไม่หิวจ้ะ ไม่ต้องตี มากลาง เอามากลางคืนเธอนัดฉันมากลางวัน มากลางวันเธอนัดฉันมากลางวัน เดี๋ยวคุยให้อีเวนต์ว่าแต่ก่อนเราประเมินให้ดีก่อน
ไม่ใช่เอาแต่ยี่ ไม่ใช่เอาแต่ยี่
ไปเฝ้า ไปเรื่องบอ
ไม่เป้าไปใส่ลุ่มนะคะพอกวาดยาเสร็จตึงทำไรต่อ
เอาไรเรื่อง มันเด็ก มัน จะเดินให้ออกกำลังกายได้แบบนั้นนะ
เดี๋ยวเดินออกกำลังกายใช่ไหมคะ เมื่อเราได้กลุ่มแล้วนะคะอันดับแรกให้เราเขียนชื่อกลุ่มก่อน นะคะว่ากลุ่มของเราเนี่ยกลุ่มไรบ้างนะคะให้ตั้งชื่อโผล่กันปลื้อก็ได้นะคะ นะคะเมื่อเรา พอเราได้ปัญหาชาวบ้านนะคะให้เราหาสาเหตุด้วยนะคะว่าสาเหตุของปัญหาแต่ละปัญหานี่มันเป็นอะไรนะคะ ค่ะ เราได้ชื่อกลุ่มนะคะให้เราเขียนนะคะ
กลุ่มดาวเรือง 1. ปัญหาสุขภาพของครอบครัว โรคอ้วน สาเหตุ กินอาหารเกินพอดี กินอาหารไม่เป็นเวลา การแก้ไขอาหารรสจัด
นะคะคุณเก่งของหมู่10นะคะ ต่อไปก็ตัวแทนกลุ่มที่2เลยค่ะ
เบาหวานไขมัน ความดัน สาเหตุ อาหารการกิน แนวทางแก้ไข ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน โดยปลูกผักปลอดสารพิษ ข้อ 2 การแพทย์รับการผ่าตัด
พบ
ข้อ 4 ปัญหาช่องปาก วงเล็บฟันผุ สาเหตุ ทานขนมขบเคี้ยว แปรงฟันไม่ถูกวิธี และสม่ำเสมอ
ในครอบครัว
กัน
1. ปวดเมื่อย สาเหตุ ทำงานหนัก ภูมิแพ้ สาเหตุ เกิดจากโรคอื่นๆที่เป็นมา
จากที่ได้ศึกษาดูงานและก็ได้ติดตามชุมชนมาระยะหนึ่งตอนแรกกลุ่มของผมก็เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เอกยุทธศาสตร์และการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ซึ่งกลุ่มของผมนายวชิระเรืองนาคเป็นผู้บรรยายนะครับ 2นายพานุวัฒน์สมแก้วเป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ 3นายกรวิทย์ชูทิพย์เป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ 4นายรณชัยเป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ 5นายมัสดีมาดีแปงเป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ ซึ่งกลุ่มกับผมก็จะใช้เวลาไม่มากนักนะครับ เนื่องจากปัญหามันมากนัก
สังเกตการจะมีการผลัดเปลี่ยนหรือว่าสลับกันไปนะครับ
สมัยนี้นะครับ
อาจจะมีกฎและระเบียบ หรือว่านวัตการจัดการเบื้องต้นของหมู่บ้านนะครับ หรือข้อนี้แนะนำนะครับ ควรจะจัดการประชุม
จะไปส่งหรือว่าเป็นพื้นนี้ได้ก็ไปเอง เอาไปนี่เดี๋ยว ถ้าให้เอาผมไปเองเอาผมไปได้ไหม ย่างละท้องต้นมันมีประมาณ
ตั้งไว้นี่
ย่าง
อย่าลืมนะตอนนี้ อย่าลืมนะ
ผู้ใหญ่
ขอบคุณมากขอบคุณมากมาเร็วกันนะเดี๋ยวไป
พลิกน่าจะตอนเดียว
พลิกได้ตอนเดียวพลิกได้ตอนเดียว เอาแยก
เครื่องนี้สองตอนใช่ไหมเครื่องสองตอนใช่ไหม
เครื่องสองตอน
แม่น้องโม่นี่น้องโม่นี่ก็ไปกันเลยลูกไปขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะผู้ช่วยสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ พี่สวัสดีค่ะ